อ๋อ
หน้าตา หน้าตาเขาจิตสวยมากเด้งแล้วก็จะ
เอออะไรของมึงเนี่ย
พูดโคราช
ไม่รู้เรื่องเลยพูด
ใช่ มันจะจริตพูดนะจ๊ะ
อืมอีนางเอ้ย
อ่ะพูดเป็นเหรอ
นางเอ้ยเจ้าจะไปจากไหนเนี่ย
เห็นไหม ขนาดพูดไม่เป็นนะเขายังน่ารักเลยอะ
อีนางเอ้ยน้องจะไปจากไหนเนี่ย
เออ
มึงอย่าทะลึ่ง
ก็กูพูดเหมือนเขาเนี่ย
ไม่ต้องพูดแล้วถีบปะ
เจ้าจะไปจากไหน
จ้ะไปแถวนี้นะจ้ะไปหาแฟนจ้ะ
ไปหาแฟน
จ้ะจักไงไปอยู่ไหนไม่รู้จ้ะ อยู่น่าจะอยู่แถวนี้นะจ้ะที่นี่ไม่อยากไปไกลแล้วไง มาถึงนี่แล้วก็เลยเห็นแล้วก็เลยว่าจะอยู่ตอนนี้แหละจะหาแถวนี้แหละ
พูดอะไรวะ
ใส่กูเป็นชุดเลย
ถามนิดเดียวเอง
เออ
จ้ะ
เออเอออะไรดีอะ เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดำดงจ้ะ
อ๋อ อีนาง
ชื่อ ชื่อน่ารักไหมจ้ะ
น่ารัก
อืมคือหน้าหนูนี่เด้
ฮะ
เขากูต้องมาแปลให้มึงฟังอีก เขาบอกว่าชื่อเขาน่ารักไหมน่ารักเหมือนหน้าเขาเนี่ยแหละ
อ๋อใช่ชื่อเจ้าเนี่ยน่ารักเหมือนเจ้าเลย เอ่อแล้วเจ้าเนี่ย แฟนเจ้าจักรดอยหยุด ไม่ได้
แฟนน้องเนี่ยแฟนน้องตาน้อยๆจ้ะ สูงขาวอยู่ จะว่าไปวัดไปวาเลยเขารูปหล่ออยู่จ้ะ เขารูปหล่ออยู่ขาวจ้ว
เจ้าไปหาแถวห้าแยกนิ้งหน่องหรือยัง
โอ้ จะไปที่นู่นไม่ได้ดอกจ้ะเพราะว่าเพราะว่าเขายังไปไม่ถูกเลยจ้ะแฟนฉันน่ะ
ทำไมอ่ะ
แฟนฉันยังลำล้าลำลายอยู่แถวรอบๆอยู่
ไปไปไปยังไงอะ
เวลาจะไปก็ฉันจะต้องพาไปเองอะจ้ะ
แล้วไปยังไงฮะยังน้องไปยังไง
ไปยังไงตัวนี้เองอยู่ไหนนนสูงเนี่ยเองก็ดิ่งเข่าเมืองไปด้วย ดิ่งเข่าเมืองไปเนาะแม่เนาะ
เออ
นี่มันก็ผ่านที่นี่จะเจอเทอร์มินอล เทอร์เทอร์มินอล
ภาษา ภาษาอังกฤษมึงตรงตัวเลย terminal ยอด
เทอร์มินอล
เออเออแล้วไงต่อ
ที่นี่ปื๊บไปเจอแยกค่ะที่นี่ก็แยกพี่จะไปห้าแยกคือพี่จะไปยาโม
พี่จะไปยาโม
<laughs> โอ้ยเฮ้ย เขาพูดไม่เป็นนะแต่เขาน่ารักอ่ะ
จะไปหา
เออฉัน
หายาโม
โอ้
หาจะไปหายาโม
แล้วทีนี้เปื้อนไปพยายามมันก็ออกซ้ายไปด้วย ออกซ้ายที่เขาตอกจันก็ได้เขาซอยตอกจันก็ได้
แต่ฉันอยากไปนั่นน่ะ
ไอ้ที่ ไปไหนจ้า
ไปกินขนมจีนที่เธอพาฉันไปน่ะ
อุ้ย หนุ่มจีนแม่กิมเฮง
อะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่กิมเฮง พาเขาไปกิน ยายเป้ามา
ร้านร้านป้าอุมา นี่มึงเวลามึงพูดมึงขึ้นซับให้กูอ่านด้วยไหมกูฟังไม่รู้เรื่อง
ไปกินยายเป้ามาวันนั้น พาผู้ชายไปกินขนมจีน ก็แมงกิมเฮง ดึกแล้ว แต่ตอนเช้าว่าจะไปกิน ยายปองขนมจีน หัวรถไฟ เดี๋ยวที่พาไปอยู่ดอก
เออ อย่า
ไปตลาดยามโมไหม
มีด้วยเหรอ
มี ตลาดยามโม
พี่อยากไปซอยเจ็ด อะไรเนี่ย มึงให้กูพูดอะไรเนี่ย ไอ้เทิร์น มึง
เอ้า
มึงมานี่ดิ
มึงพูดเองอะ มึงเคลียร์เลย
มึงเดินมากระซิบกู กูคิดว่ามึงรู้ว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเขาอยู่ซอยเจ็ด
ใคร เออก็เนี่ยว่าอยากไปซอยเจ็ดเดี๋ยว
อะไรล่ะให้ไม่ดูเวลาเดี๋ยวก่อน
โอเค ไปเลย
ไปทำไมซอยเจ๊กันน่ะ อยากไปเนี่ย
อ๋อ ไป
อยากตายไหม
ไปส่งเพื่อน ไปส่งเพื่อน ไปไปส่งไอ้เติ้ล
อีเตือนมึงอะ มึงอะรู้เยอะนะมึงรู้เยอะนะ มึงอยากไปเนี่ยส่งยังเงียมน่ะ
มึง
ฝัน ฝัน มึงเอามีดมาเทกูดิขาแม่มตรงนี้นะมา มาตั้งไกลมาตายตรงนี้เด้อเด้ออดไปเด้อใจเด้ออดไป
มึงลุก
มึงนี้ให้กูพูดอะไรเนี่ย
อดไปเด้อ
ฮะ
ไปเฉยๆเขาบอกอะพี่เขาบอกว่าลองไปเที่ยวดูกูก็ไป พอเข้าไปเจอรถคันหนึ่งคุ้นเว้ย รถฟอร์จูเนอร์สีขาว
เอ๊บฟอร์จูเนอร์สีขาว
ข้างหน้าหน้ารถเขียนเม็ดเงินลูก
โอ้ย อีจังไร
เขาจอด
พ่อกู
ไม่
พ่อกู
เขาจอดตรงนั้นแล้วเขาเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวๆนั้นแล้วเขาก็กลับบ้านเลย กูดูอยู่
ตอนมึงตอนมึงไปเขายังเปิดไฟสีชมพูอยู่ไหม
เออใช่
เออนั่นแน่แสดงว่ามึงไปถูกซอยแล้ว
อยากไปไหมเดี๋ยวกูพาไป
มึงจะบ้าเหรอ แค่กูพูดแค่นี้ก็แย่พอแล้ว ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงๆ
อดไปเด้อใจเด้ออดไป ไงใจเด้อใจ
ขอโทษนะไม่รู้จริง
อภัยได้ เจ้าคงไม่เหมือนไอเวนตะไลนั่นหรอก
ๆมึง ให้กูพูดจนได้
ก็เห็นกูพูดอะไรมันก็พูดตาม
เพราะฉะนั้น
กูคิดว่ามึง
เพราะฉะนั้นแล้ว นับตั้งแต่ลิเกเลิก
เป็นยังไง
ท่านอย่าได้ฆ่าสายตาเลยเชียวล่ะ
โถเอ้ยชีวิตของพจมาน
เจอตั้งไหนถ่ายรูปมาให้เด้อ แล้วพวกกัน แล้วพวกกันนะแม่แม่ทุกคน
มึงดูให้ดีเถอะดีไม่ดีคืนนี้ฟอร์จูเนอร์สีดำอาจจะจอดรถคู่กับไอ้ฟอร์ดสีขาวอะไรวะ
มึงพูดอะไรของมึง
อ๋อ กูจะพูดว่ามึงดูให้ดีเดี๋ยวคืนนี้เอาผ้าสีดำอาจจะจอดคู่กับฟอร์จูเนอร์สีขาวก็ได้ที่ซอยเจ็ดอ่ะ
เขาเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันเป็นไรมึงเป็นไร
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
แม่แม่กลับแล้วเหรอ
ไปห้องน้ำเขาไปห้องน้ำเขาว่างี้
ดำดง
เจ็บ เขาเจ็บเยี่ยว
แล้วไอ้อันอันนี้อันนี้กู คือเยี่ยวเจ็บได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เขาเจ็บเยี่ยว
ก็กูรู้แล้วก็แล้วแล้วเยี่ยวเยี่ยวนี่คือเจ็บได้เหรอ
ไม่ใช่เจ็บเยี่ยวก็คือไปเยี่ยวนั่นแหละปวดเยี่ยวนั่นแหละ
อ๋อแล้ว แล้วแล้วถ้าเกิดว่าไปขี้อ่ะ
เจ็บขี้ เนาะ
แล้วแล้วถ้าเกิดตดอ่ะ
เจ็บตูด เอ้า
ถ้าเกิดสม
โอ้ยเฮ้ยเจ็บตูดเลยวะ
สมมติ สมมติ
เฮ้ย
สมมติขี้มูกเมื่อไหร่มึงบอกว่าเจ็บขี้มูกเลยหรือ
ไม่ใช่เวลาแบบว่า
เป็นไง อุ้ย
เจ็บเขวะไปห้องน้ำแป๊บนึงเนี่ยเจ็บเขเจ็บเขเนี่ยพูดเงี้ย
สมมติปวดตดปวดตด
โอ้ยเจ็บตูดเลย ทำไปเนี่ย
ทำไมไม่พูดเจ็บตูด <laughs> นอกจากตูด
งั้นเอางี้นะ เล่นกันไปก่อน
ไปไหน
เดี๋ยวมา
ไปไหนอะ
เจ็บขี้
เล่นก่อนเล่นก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยไปเล่นก่อน
โอ้ยเจ็บเขเนี่ย
พี่ปีบอกว่าฮ่าฮ่าอันนี้ได้อันนี้ได้ บิ๊กชอบหมอ
เอาแหละ
เออ
ได้
ดำดง
ผ่านได้ยัง
ชอบ
เจ็บขี่ผ่าน
พี่บิ๊ก ชอบมุกเจ็บขี้เนี่ยเหรอ โอเค
พี่กูบอกว่าคนเนี่ยผ่านแล้ว
อ๋อ
ดำดง เจ้าหันหน้ามาคุยได้ไหมจะได้คุยกันรู้เรื่องน่ะ
ได้
หันหน้ามาเลย
หันไปได้ที่นี่เองต้องจำกันได้นะเวลาหันไปแล้วอะ
หันมาถ้าเกิดอย่าร้องไห้นะเดี๋ยวมัน
หันไปเปื้อบ
เดี๋ยวมัน
ที่นี่ก็จำได้เลย ที่นี่เองจำได้เลยเอง สวยขนาดนี้มีคนเดียวนั่นแหละ
ตั้งใจดูตั้งใจดูไว้ตั้งใจดูไว้
เอาไปแล้ว โอ้ยหันดีไม่นั่นนะ หันไปหาดีกว่าถ้างั้น
ตั้งใจดูไว้ตั้งใจดูไว้
โอ้ไม่เอาดีกว่า
สวยตั้งใจดู
หันดิ
เฮ้ย
โอ้ยเก่งเก่งหยอกหยอกทำนากระหลุมอยู่
สวยสวย
หันไปทำนากระหลุมมัน หันไปไหมหันไปเถอะถ้างั้น <laughs> ไม่เอาดีกว่า หันทางนี้ดีกว่าฮะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ดำดง เธอทำอะไรเนี่ยเธอปล่อยฉันดำดงเธออย่ามาทำแบบนี้ ดำดง ดำดงดำดงทำอะไรเนี่ย
เออเออ
ไปเอาลูกใครเอามาอุ้มวะเฮ้ย
โอ้ย
ปล่อยฉัน
อืม
อะไรวะไอ้เติ้ล เติ้ล